ตอนก้าวข้ามขีดจำกัด Imperialdramon Amplified
ทอยมอน สวัสดีครับ พบกับ toysmon อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับ Figure-rise Standard กันอีกแล้วนะฮะ ต่อเนื่องเลยนะฮะ กับลายดิจิมอนนะครับ นั่นก็คือ Imperialdramon นั่นเองนะฮะ ซึ่งกล่องนี้เป็นกล่องพิเศษมากๆฮะ สามารถเปลี่ยน Change Form ได้นั่นเองนะครับ ก็จะมีโหมด Dragon Form กับโหมด Change Fighter Form นั่นเองนะครับ ซึ่งกล่องกล่องเดียวเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆฮะกับการที่มีรูปแบบการเปลี่ยนร่างนะฮะในงานของ Figure-rise Standard Amplified นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวตัวนี้ก็เป็นตัวละครจาก Digimon Adventure ศูนย์ สอง นั่นเองนะครับ โอเคฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเรามาแกะกล่องดูแผงด้านในกันเลยดีกว่านะครับ มาเปิดกล่องกันเลยนะฮะฟึบ โอ้โห ท่าทางจะต่อกันเยอะน่าดูนะฮะ ถุงที่หนึ่งนะครับมองเป็นแผงเดียว แต่ว่าจะแยกสีมาให้นะครับ เป็นสีน้ำเงิน สีขาวแล้วก็สีดำนั่นเองนะครับน่าจะเป็นส่วนบริเวณหน้าของ Imperialdramon นะครับนี่ฮะ อ่าแล้วก็มีสติกเกอร์มาให้นะครับ ถือว่าน้อยนะ อ่าโอเค เดี๋ยวดูว่าถุงอื่นมีสติกเกอร์อีกหรือเปล่านะฮะ อีก สองแผงนะฮะถุงที่สองมีสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ แน่เป็นส่วนหางแล้วก็ส่วนมือของตัว Imperialdramon แล้วก็อีกหนึ่งถุงนะครับเป็นสีทองซึ่งเป็นสีทองแบบเดิมนะฮะจะเป็นสีทองขุ่นๆนิดนึง นะอ่าอันนี้ถ้าเกิดใครไม่ถูกใจสีทองแบบนี้ก็สามารถทำสีได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองประกอบดูกันก่อนว่าโอเคไหมนะฮะ แล้วก็ปีกของ Imperialdramon นี่สีแดงแบบนี้สีแดงเลือดหมูนะฮะขุ่นๆนิดนึง นะฮะถุงต่อไปฮึบนี่กันเป็นสีทองและสีดำนะครับ อืม ฮึบ แล้วก็เป็นปีกอีกเหมือนเดิมสองถุงจะเป็นเหมือนเหมือนกันนะน่าจะเป็นแบบแบ่งเป็นหนึ่งสอง แล้วก็สีน้ำเงินนะฮะ อีกหนึ่งถุงนั่นเองนะครับ แล้วก็ถุงสุดท้ายเป็นสีดำล้วนนะฮะค่อนข้างจะชิ้นใหญ่มากๆฮะสำหรับอันนี้นะครับ โอเค แล้วก็ที่มาด้วยจะขาดไม่ได้เลยนะฮะนั่นก็คือเอ่อนี่ฮะใบประกอบของเขานั่นเองฮึบนี่ เป็นรูป Imperialdramon ทั้งสองโหมดนะฮะยืนอย่างเท่มากๆนะครับแล้วก็กำลังยิง Proton Buster นั่นเองนะครับ นี่ฮะด้านหลังของเขานะฮะวิธีการเปลี่ยนฟอร์มเป็น Fighter Form นั่นเองนะครับแล้วก็พร้อมกับท่า pose ยืนท่าไม้ตายเนาะ ด้านในก็จะเป็นรายละเอียดการประกอบของตัวนี้นั่นเองนะฮะ เขาน่าจะเริ่ม อ๋อเป็นเล่มแบบเปิดอย่างนี้นะฮะไม่ใช่เป็นแผ่นเนาะเออดีฮะเรียบง่ายดีอันนี้ทำเป็นเล่มอ่ะ ดีฮะดีดีดีน่าจะเริ่มต้นด้วย Dragon Form นะสำหรับอันนี้นะครับ อืมใช่จริงๆด้วยฮะ โอเคฮะต่อไปนะเราจะมาประกอบกันเลยดีกว่านะฮะแล้วลองมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะพร้อมแล้วก็ไปประกอบพร้อมกันเลยนะครับ speed build ลุย ก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Imperialdramon นะฮะตามที่คู่มือบอกเลยนะครับว่าจะต่อเป็นตัว Dragon Form ก่อนนะฮะหรือว่า Dragon Mode ก่อนนั่นเองนะครับเอาละฮะโดยรวมเนี่ยถือว่าการต่อครั้งนี้เนี่ยมันซับซ้อนมากๆฮะโดยเฉพาะตรงข้อต่อต่างๆของเขานะส่วนขาหน้าหรือว่าส่วนแขนของตัว Imperialdramon หรือว่าตรงบริเวณขาหลังเนี่ยฮะก็ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนมากๆฮะแล้วก็ออกมาเท่มากด้วยฮะสำหรับตัวตัวนี้นะครับ detail ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีมากๆฮะ แต่ว่าผมติดอยู่นิดนึงเวลาส่วนหัวของเขาเนี่ยนะฮะตรงเขาค่อนข้างจะงอนแง่นนิดนึงนะเนี่ยแต่มันอาจจะทำให้แบบเลื่อนได้นะฮะแล้วก็ส่วนของโปชิงตันเรเซอร์ด้านบนข้างๆปีกของเขาเนี่ยสังเกตดูว่ามันจะเหลื่อมล้ำระหว่างแบบเนี่ยยังไงดีอะเนี่ยฮะยิงออกมาถ้ายิงออกมานี่คือมันจะระหว่างเขาของตัว Imperialdramon นะเออค่อนข้างจะแปลกนิดนึงแต่ว่าพอยกคอขึ้นมันก็มันจะบังไปแล้วฮะมันจะบังไปเลยนะครับเวลายิงค่อนข้างอาจจะทำดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ตรงนี้ค่อนข้างจะหลุดง่ายด้วยนะฮะระหว่างตรง หงอนหรือว่าเขาของตัว Imperialdramon นั่นเองนะครับ แต่ว่าในเมื่อมันมีจุดแย่จุดดีก็ยังมีอยู่นะฮะก็คือตรงปากเขาสามารถอ้าได้ด้วยนะฮะเออแล้วมีฟันด้วยนะตรงนี้ ถือว่าทำออกมาได้ดีอยู่นะฮะตรงนี้นะฮะชอบเลยฮะขอโทษทีนะฮะเพราะว่าการตัดเส้นอาจจะดูหยาบนิดนึงนะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเนี่ยอนาคตก็อาจจะส่งไปทำสีนะเพราะว่าแค่ตัดเส้นเนี่ยยังยากเลยฮะเราจะทำสีเองก็คงจะลำบากอยู่นั่นเองนะครับ detail ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากฮะแล้วก็เออนี่ฮะมี detail เล็กๆน้อยๆคือมี missile ตรงขาด้วยนะสำหรับ Dragon Mode ตรงนี้หางยาวมากๆฮะ นี่นะฮะ โดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับตอนแรกๆอะฮะเห็นภาพโปรโมทก็อาจจะดูว่าเฮ้ยทำไมแขนเล็กจังหรือว่าส่วนต่างๆเนี่ยเวลายืนอะไรมันจะแข็งแรงไหมนะฮะคำตอบก็คือตามคาดฮะก็ไม่ได้แข็งแรงสักทีเดียวนะฮะ ก็ยังมีจุดที่แบบ balance น้ำหนักได้ยากอยู่นั่นเองในตอนที่ถ่าย action หรือว่าจัดท่าต่างๆมาเป็น insert เนาะสำหรับตรงนี้ปีกค่อนข้างจะเท่มากๆฮะเป็นสีแดงเลือดหมูนะเออเอาออกมาดีฮะตัวใหญ่ด้วยแหละประเด็นนะฮะ นี่ครับ หน้าท้องของตัว Imperialdramon นะครับโอเคฮะนี่คือ Dragon Mode เรามาดูจุดขยับของ Dragon Mode กันบ้างดีกว่านะฮะจุดขยับของ Dragon Mode คือตรงแขนเนี่ยสามารถอาขาหน้าสามารถบิดได้นะฮะนี่ แล้วก็สามารถ นี่ฮะขยับขึ้นลงได้นะครับตรงกรงเล็บสามารถขยับได้นิดหน่อยนะครับ นี่ฮะ ฮึบนี่แบบนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าดีอยู่นะฮะ อืม แล้วก็สามารถบิดตรงนี้ได้ฮะขึ้นลงนะฮะปกติของ Figure-rise เลยนะครับอืม ปากอย่างที่บอกฮะขยับได้อืมตรงนี้สามารถขยับได้เหมือนกันนะตรงเขาของเขานะ เลื่อนอะไรนะฮะปีกแน่นอนว่านี่ฮะกางได้แบบหลายแบบเลยฮะฮึบนี่ หุบปีกนะฮะได้หมดนะฮะกางปีกขึ้นกางปีกลง แล้วแต่เราจะจัดท่านะฮะในส่วนของหางจะแบ่งเป็นสองท่อนนะฮะตรงนี้ยาวมาถึงตรงหางตรงนี้ก็สามารถบิดได้ฮะฮึบนี่ฮะ นี่บิดได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถบิดเนี่ยตรงนี้ได้อีก ในส่วนหางของตัว Imperialdramon นะฮะ ตรงนี้จะเป็นรูก็คือจะมีตัวที่ตั้ง stand มาให้นะฮะแต่เสียดายจริงๆฮะตัว Imperialdramon ตัวนี้ไม่ได้เอาเอ่อ Action Base แถมมาให้นะฮะก็น่าเสียดายจริงๆนะเพราะว่าการตั้งตัวเนี้ยฮะน่าจะเหมือนกันกับ Metal Garurumon นะที่จะมีฐาน Action Base มาให้นะฮะตัวนี้น่าเสียดายจริงๆว่าไม่มีนั่นเองนะฮะแต่ก็ทดแทนมาด้วยการที่ change form ได้นั่นเองนะฮะในส่วนของขาหลังบ้างฮะฮึบนี่ฮะตรงนี้จะเป็นการขยับกึ่งกึ่ง ball joint นะตรงนี้ฮะข้างหลังสามารถบิดได้นะครับแล้วก็ฮึบเล็บก็ขยับได้เช่นกันนะฮึบเพื่อตั้ง balance ในการวางแล้วก็ตรงนี้นี่ขยับได้ฮะ ขาอีกเช่นเคยฮะอืมยกได้ นะครับ ดีอยู่ฮะตรงเอวฮึบ เอนได้ปึ๊บนี่ฮะโยกได้เหมือนตัว Metal Garurumon เลยนะในส่วนของสติกเกอร์นะฮะนี่ฮะก็จะแบ่งด้วยตรงตา นี่เป็นไฟฟอยล์สีแดงเนาะ ตรงนี้นะฮะหนึ่งจุดสองจุดอีกข้างหนึ่งนะฮะแล้วก็มีตรงสีทองตรงนี้นิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ในส่วนของ อีกสติกเกอร์อีกนิดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นส่วนของ นี่ฮะ Proton Buster นะฮะตรงปีกนี่ฮะแดงๆข้างบน นั่นเองนะครับในส่วนสติกเกอร์ในร่างนี้ก็มีประมาณนี้ฮะที่เหลือก็จะไปอยู่กันกับในร่าง Fighter Form แล้วก็จะประมาณนี้นะสำหรับ detail แล้วก็สติกเกอร์แล้วก็จุดขยับต่างๆนะครับต่อไปเราจะมาเปลี่ยนเป็นโหมด Fighter Form กันดีกว่านะครับผมโอเคมาในการที่จะเป็นโหมด Fighter Form นะฮะก็คือดึงหัวของเขาออกมาก่อนเลยฮะปึ๊บจริงๆสติกเกอร์จะมีตรงนี้ด้วยนะนี่ฮะแปะข้างบนนะฮะสีดำแล้วก็แซมสีขาวตรงนี้นะนี่ก็ถอดออกมาแล้วสำหรับใบหน้าของ Dragon Form นะฮะถอดออกมาปึ๊บแล้วก็ดึงคอของเขาออกมาเลยนะฮะเพราะไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วนะครับปึ๊บแล้วก็มาจัดขาให้มันเข้าทรงนะฮะ จากนั้นเนี่ยนี่คือกลไกของเขาเลยนะคือการที่เราปลดล็อกด้านหลังนะฮะเพื่อจะให้ขาของตัว Imperialdramon เนี่ยมันยืดลงมาได้อีกนิดนึงนะฮะ มันจะมีแก๊กตรงนี้อยู่ฮะ ดำๆนะงัดขึ้นมาฮะ งัดตรงนี้ขึ้นมาห่างบังห่างบังปึ๊บ นี่ฮะตรงดำๆตรงนี้นะ นี่ฮะงัดขึ้นมาแล้วก็ดึงขาออกมาฮะฮึบ แบบนี้แล้วก็กดลงไปที่เดิมเพื่อจะ ล็อกไม่ให้มันขยับได้อีกนะฮะ มันก็เท่ากับว่าล็อกแล้ว ในส่วนของขา จากนั้นเนี่ยฮะส่วนของแขนนี่ฮะปึ๊บ ยืนเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีทรงเป็น Imperialdramon และโหมด Change Fighter Form นะฮะโอเคจากนั้นก็ถอดเกราะขาหน้าออกฮะ อืมอุ้ย อ่าแบบนี้ฮะโอเคจากนั้นนะฮะเราก็พับแขนขึ้นไปหรือว่าหดแขนขึ้นไปฮะแล้วก็บิดมันสามารถพอถึงสุดแล้วนะฮะมันก็สามารถบิดวินี้ อ่าประมาณนี้ฮะ อีกข้างหนึ่ง ฮึบหดแล้วก็บิดแขน อืมมันถึงจะบิดได้นะฮึบ อ่าแล้วก็จัดทรง ให้มันอ่าโอเคประมาณนี้ค่อนข้างจะก้อนแง่นนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นพาเนาะ <laughs> ค่อนข้างจะขยับไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่จากนั้นเนี่ยเราเอาที่ติดอยู่ตรงหน้าขาของเขามาใส่เป็นเกาะไหล่ของเขาเองนะครับจะมีรอยนี่ฮะตามนี้เลย นะฮะมันจะเข้าบล็อกนะฮะจะไม่ให้เสียบตรงนี้นะมันจะเข้าบล็อกตรงนี้ฮึบ อืมล็อกมันจะล็อกไปเลยฮะสองข้างเย่อโอเคประมาณนี้หน้าอกของเขาดึงออกมาได้เลยฮะจากนั้นเนี่ยเราก็นำหัว Dragon Form นะฮะของ Imperialdramon มาใส่ตรงกลางเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะ นำหัวมือของ Imperialdramon Fighter Form มาใส่ได้เลยนะฮะ และนี่คือหัวของ Imperialdramon นั่นเองนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยฮะก็จะแปะตรงตาสองข้างนะฮะ แล้วก็ตรงหน้าผากเป็นเพชรสีแดงนั่นเองนะครับในส่วนของหัวเสียบเข้าไปเลยฮะ ตรงจอยตรงนี้ปึ้มโอเค แล้วจากนั้นนะฮะที่เหลือก็คือมือของเขานั่นเองทั้งสองข้างนะฮะเสียบเข้าไปเลยมันจะมีรูอยู่แล้ว โอเค เหมือนจะเสร็จนะฮะ แต่ว่าก็ขาดอีกนิดนึงนะฮะ นั่นก็คือส่วน Proton Buster ออกมาจากด้านหลังของเขา แล้วก็มาติดบริเวณแขนขวาของเขานั่นเองนะครับ อืม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะฮะสำหรับ ตัว Imperialdramon Mode Change Fighter Form นั่นเองนะครับ
เบลดรามอนซูเปอร์เอ็กซ์ตร้าแปลงร่างเป็นอิมพีเรียลดรามอน อิมพีเรียลดรามอนโหมด Change Fighter Form
มาดูในส่วนของจุดขยับของตัว Fighter Form บ้างนะฮะ จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะ ก็จะมีตรงนี้ให้มีจอยแขนตรงนี้นะ สามารถบิดได้ปกตินะครับผม หมุนได้แล้วก็ยกแขนขึ้น เวลายกแขนก็ต้องระวังตรงนี้มันเด้งหลุดด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นแค่การหนีบไม่ได้เป็นการต่อลงไปกับจอยนั่นเองนะฮะ ยกแขนขึ้น ได้นะฮะ มือหมุนได้ฮะปกติเลย แล้วก็มีกรงเล็บแน่ข้อพับสามารถพับได้ฮะ นี่ สำหรับมือข้างนี้นะในส่วนของ Proton Buster ก็จะมีลูกเล่นของเขานะ สามารถถอดออกได้แล้วก็ นี่ฮะมันจะมีที่จับนะฮะสามารถดันมันออกมาได้ทั้งสองข้างนะฮะเพื่อจะใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะฮะอ่าก็จะเหมือนในการ์ตูนเลยแหละตรงนี้นะเก็บไปฮะปึ๊บ ในส่วนของจุดขยับของแขนเนี่ยไม่บอกไม่ได้นะว่าเพราะมันคือจุดขายของ Figure-rise Standard เลยนะฮะนั่นก็คือ นี่ฮะการนี่การ โง้มแขนมาข้างหน้าแบบนี้นะฮะ อ่า นี่ฮะคือการโน้มแขนออกมาจริงๆอ่ะเพื่อจะทำให้จับ ตัว Proton Buster ได้อย่างสวยงามนั่นเองนะ เวลาแบบกางเบรกออกมานั่นเองนะครับ ประมาณนี้ฮะสำหรับจุดขยับของ อุ้ย หลุดเลย ตรงแขนนะฮะ ในส่วนของขาหรือว่าเอวก็หมุนได้ปกตินะฮะ เอวฮึบ การบิดอะไรอย่างนี้นะฮะ รวมถึงหัวของเขาด้วย นะ เพราะมันเป็นบอลจอยแล้วแล้วก็ในส่วนของขาก็จะขยับได้ปกติเลยนะฮะ การยกขาขึ้น การงอเข่านะฮะ งอได้เยอะมากๆฮะ เท้าสามารถหมุนได้ขยับได้นะฮะ นี่ detail เท้า เออ การจัดท่าอะไรค่อนข้างจะไปได้สุดอยู่นะฮะ แต่ว่าเรื่อง balance น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดนึงเวลาจะจัดท่าอะไร มันจะล้มได้ง่ายมากๆฮะ ด้วยความที่มันเป็นพาเนาะไม่ได้มีอะไรถ่วงน้ำหนักไว้ในการตั้ง balance นะฮะ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าโอเคฮะ งานพาตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยแล้วสำหรับแฟนๆตัวพระเอกทั้งสองคนใน Digimon Adventure ศูนย์ สอง เนี่ยร่างสุดยอดในภาคนี้ก็ถือว่าสวยมากๆฮะตัว Imperialdramon ตัวนี้นั่นเองนะฮะถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับตัวนี้ควรมีเก็บและสะสมเป็นอย่างยิ่งนะฮะโอเคฮะประมาณนี้ฮะสำหรับการรีวิวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะกับการรีวิวนะครับ Imperialdramon นะฮะในลายของ Figure-rise Standard Amplify นั่นเองนะครับจาก Digimon Adventure ศูนย์ สอง นะครับผมตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่ออกแบบมาได้เท่มากๆฮะจริงๆมันค่อนข้างจะเป็น original ของตัว Imperialdramon เลยนะไม่ได้มีการดัดแปลงมากสักเท่าไหร่เหมือนตัวที่ออกมาก่อนๆหน้านี้เนาะเอาละฮะโดยรวมเนี่ยถือว่าออกมาได้เท่มากๆฮะแล้วก็การประกอบเนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนกว่าตัวอื่นประมาณนึงนะฮะโดยเฉพาะข้อต่อที่มันมีการบิดเปลี่ยนรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเป็นตัวแรกที่มีการ change form ด้วยนะฮะแล้วก็ข้อเสียเนี่ยก็มีอยู่เป็นเรื่องเดิมๆนะที่ว่าสีไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะฮะหมายถึงว่าตรงเนี่ยโดยเฉพาะสีทองเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นสีทองขุ่นนะซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ตัวเก่าๆแล้วฮะรวมถึงลายอื่นๆที่เป็นของ Figure-rise ด้วยค่อนข้างจะหาสีทองได้ถูกใจน้อยนะไม่มีเลยดีกว่านะฮะแล้วก็การเล่นของตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงฮะในการจัดท่า action หรือว่านำมาเล่นแบบที่ช่องผมเคยเอามาต่อสู้เล่นอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะฮะจัดล้มยืนล้มถ้าเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ามันด้วยความที่มันเป็นพาแล้วก็น้ำหนักนะฮะ balance อะไรเงี้ยค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะส่วนด้านบนของเขาเนี่ยก็มีทั้งปีกมีทั้งปืนมีทั้งอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะทั้งนั้นเนี่ยทำให้ฐานข้างล่างของเขาเนี่ยซึ่งเป็นพลาสติกเหมือนกันเนี่ยค่อนข้างจะทรงตัวยากนิดนึงนะสำหรับตัวนี้เอาละฮะท่านผู้ชมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะฮะก็คอมเมนต์พูดคุยกันลงมาด้านล่างได้เลยนะฮะและถ้าเกิดท่านผู้ชมนะฮะชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกันนะครับผมกดไลค์นะฮะกดแชร์กด subscribe ช่องเรานะครับผมทอยมอนั่นเองนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะฮะสำหรับ Imperialdramon นะฮะทั้ง Dragon Form หรือว่า Dragon Mode เนี่ยหรือว่าโหมด Change Fighter Form เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับตอนนี้บ๊ายบายฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวู้
ตอนก้าวข้ามขีดจำกัด Imperialdramon Amplify เพลดรามอน Super Extra แปลงร่างเป็น อิมพีเรียลดรามอน
อิมพีเรียลดรามอนคือเพลดรามอนแปลงร่าง Super Extra เป็นดิจิมอนที่ไม่เหมือนดิจิมอนทั่วๆไป มีพลังมากกว่าหลายเท่า ถ้าไม่ตายคือเมกาเดส
นี่ฟังนะนายยังจำเรื่องที่เราเคยเจอกันไม่ได้หรือไงเราเป็นเพื่อนกันได้นะ
ไม่เป็น
ทำไม
ไม่ต้องมาสงสารฉัน
เออฉันไม่ได้สงสารฉันพูดมาจากใจ
ฉันไม่เข้าใจแกว่าทำไมแกต้องไปคิดถึงเรื่องคนอื่นนานขนาดนี้ เฮ้ยโบเกมอนไม่จำเป็นต้องอยู่ในโลกนี้แกกับฉันไม่ใครกับใครก็ไปแกตายแน่
ไม่มีทาง อิมพีเรียลดรามอนโหมด Change Fighter Form
Imperialdramon Fighter Form ด้วยการยืนสองขาของเขาทำให้เขาสามารถเพิ่มพลังโจมตีขึ้น ถ้าไม่ตายคือกิกาเดส
แกตายแน่
ที่นี่ไม่ดีแน่ ตรงนี้แหละเต็มที่กันไปเลย
ได้อยู่แล้ว ไก่ฟอร์ด
ไกอาฟอร์ส โปรตอนเลเซอร์
toysmon